มันเข้าตรงไหนอะตรงนี้เหรอ มันต้องไปถนนที่เรามาตัดข้ามนี่เลยเหรอ เฮ้ย ตัดข้ามหญ้าได้เหรอวะ อันนี้ไปสามทางนู่น ตามสามทางนั่นไปเลยครับเส้นน้ำเงิน ระวังนะครับน้อง
ตอนนี้ชาวต่างชาติ ก็มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ กำลังจะเดินเข้าไปภายในพระปรางนะครับ เดี๋ยวไปดูชม กิจกรรมด้านในกันครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ชาวต่างชาติที่มาเที่ยววัดอรุณ ก็เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในพระปรางกันครับ